ในคลิปวิดีโอนี้ครับ มีเพื่อนๆขอมาอยากให้ผมเปิดตู้ไปรษณีย์ อี พี สอง งั้นจัดไปครับผมคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเซ็นอยู่ มีสี่ตัวนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ล้อเล่นอย่าเพิ่งไปไหน เพราะนี่คือช่วง Talk and Trade Talk ไป Talk มาไม่ได้เทรดแต่คลิปนี้ได้เทรดแน่นอนครับผม เพราะเราจะไปเทรด Healer TV Woman กันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเช็คราคากันก่อนนะครับผมจำนวนการออกตอนนี้ ห้าสิบ กว่าตัวแล้ว Healer TV Woman ลายเซน cee zaa สุด Exclusive จะแลกอะไรได้บ้างครับ เพื่อนๆครับ ราคาของที่เราจะไปเทรดกันในวันนี้ทำไมมันช่างหนักหนาสาหัสได้มากขนาดนี้ครับผม เห็นราคาแล้วอยากวิ่งกลับเลย ราคาต่ำมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า New Marketplace นะครับ เพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหม ในคลิปวิดีโอเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้สำหรับระบบใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับผมนี่ขนาดยังไม่อัปเดตเข้ามาจริงๆนะ ราคาของเหวี่ยงหนักมากๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าราคา unit แต่ละตัวเนี่ยมันตกทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วมันก็ตกแบบเวอร์มากอะ่ะ เพื่อนๆมีเงินแค่ สองร้อย gem เนี่ยสามารถซื้อระดับ mythic ได้แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับผมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยต้องหลักพัน up นะครับผมเอออันนี้มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเนาะบางส่วนนะครับ unit บางตัวราคาควรจะแพงกลับกลายเป็นว่าถูก unit บางตัวราคาถูกกลับกลายเป็นว่าแพงนะครับแปรผันหนักมากนะครับเราก็ต้องรอดู New Marketplace ที่ผู้พัฒนาเขาจะอัปเดตเข้ามาอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับผมและสำหรับช่วง Talk and Trade นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เจอกับเพื่อนๆบ่อยเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับผมถ้าอัปเดต New Marketplace เข้ามาแล้วนะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อย talk กันครับมาถึงใน Trading Plaza ปุ๊บก็จะวิ่งตรงไปที่ New Marketplace เพื่อกดเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับจะคล้ายๆกับ Pet Simulator X หรือว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า ครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้เลยถามว่ามีคนที่เขาเทรดไหมก็มีอยู่แต่ไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่จะเน้นซื้อเอาที่ร้านค้าซะมากกว่าหรือว่าซื้อที่คนขายคือจบเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เรามาเทรดกันดีกว่าครับมาแล้วครับผมข้อเสนอคนแรกครับดูซิเขาจะยื่นข้อเสนออะไรให้กับเรานะครับผม Speaker Spider สองตัวแล้วยังไงต่อตามด้วย Dancing Speaker Woman สาม แล้วครับผม Ninja Camera Man สี่ ครับและปิดท้ายด้วย Jetpack Speaker Man ครับผมข้อเสนอนายนี่มันกระตุกจิตกระชากใจซะเหลือเกินคนที่สองมาครับผมว้าว Titan Clockman บวกหนึ่งร้อย gem นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ ยังน้อยไปอยู่ คนที่ สาม ครับผมมีโอกาสได้นะเพื่อนๆ อัปเกรด Titan Cameraman สี่ ตัวครับ และปิดท้ายด้วย Scientist Cameraman ครับผมกูดยังไม่พอดิเพื่อน อยากได้สักประมาณ หกเจ็ด ตัวนะครับสำหรับอัปเกรด Titan Cameraman ผมขอไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าเว็บที่ผมดูเนี่ยเป็นเว็บอะไรนะครับผมเป็นเว็บนี้เลยครับ เว็บที่ใช้อ้างอิงในการเทรดแต่ละครั้งนะครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะว่าใช้อ้างอิงอย่างเดียวนะครับผมเพื่อนๆจะไม่สามารถยึดเป็นหลักได้นะครับ จะต้องมีของอย่างอื่นมาช่วยคำนวณด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Discord Twitter หรือ Facebook อะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆใช้เป็นหลักนะครับผมก็ลองเอาไปเปรียบเทียบราคากันดูในส่วนของตรงนี้อัปเกรด Titan Cinema Man ผมขอดูราคาแป๊บหนึ่งนะ ราคารู้สึกว่าเหลือ พันหกร้อย หรือเปล่า พันห้าร้อย ราคาอัปเกรด Titan Cinema Man สุ่มยังยากกับเพื่อนๆ ขายได้ หนึ่งพันห้าร้อย gem เอง โอ้โห แต่ก็ไม่แน่ครับ อาจจะมีคนที่เขาซื้อเยอะกว่านี้หรือไม่เอาไปขายเป็นเงินจริงๆก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ราคาดีกว่านี้นะ Do you have any legendary or epic unit you don't want? Can you give me please? โอเคได้ ไอเราก็คิดว่าแต่จะเทรดที่ไหนได้ ขอ unit ครับผมเอา epic ตัวนี้ไปเลย Rocket Camera Man ครับ ส่วนคนนี้ผู้พัฒนามาเองเลยครับผม t a r e n d r i x มี S ด้วยนะครับ Titan Drillman Elf Camerawoman นะครับผมและปิดท้ายด้วย Camera Helicopter ครับผมยังก่อนนะทาเลติกโทษที ผมเพิ่ม Spider ที วี เข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อนๆเพื่อความซื้อง่ายขายคล่องของเรานะครับ รู้สึกว่า Healer ที วี เนี่ยไม่ค่อยมีคนเทรดเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความสามารถของเขามันโดน nerf ลงไปนะครับ จึงทำให้ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ Engineer ว้าว Offer เราจะ offer อะไรให้เขาดี งั้นเอาเป็นนี่ก็แล้วกันซออัปเกรดไททันไม่เอา ดี เจ ไม่เอา เอาเป็น Announcer Cameraman ครับผม แล้วก็ ดี เจ Speakerman ตามด้วย Camera Spider Speaker Spider ตัวไหนอีก Cupid Camera Woman Jetpack แล้วก็ ที วี Woman นะครับผม แล้วก็ Force ดี เจ Speakerman Dancing Speaker Santa ที วี ไม่เอา เอาเป็น Jetpack Speakerman Reindeer Speaker Rocket Cameraman Pumpkin Farmer Camera Attack Helicopter Medic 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 นายจะต้องมีฝ่ายปฐมพยาบาลเยอะๆ พวกเอาไปเลย หมดนี่เลย Medic Spider ที วี พีทโอเครู้เรื่อง อันนี้ได้ครับผมเพื่อนๆ อัปเกรด Titan Cinema Man ลา Firework Cameraman Titan Clockman และอัปเกรด Titan Speakerman นะครับผม ส่วนที่เหลือก็เป็นโบนัสไปนะครับ Spider ที วี พีทโอเค ผิดตัว ไม่มีใครสนใจ Healer ที วี Woman เลย Sinister ราคาเท่าไหร่เอ่ย ดูสิห้าร้อย gem demand เจ็ดนะครับผม ผมให้ แปดร้อย gem ก็แล้วกัน แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าตัวที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อนๆ หมดเนื้อหมดตัวแล้วใช่ไหม ระดับ basic ด้วยนะครับผม หมดยัง ยังมีอีกครับ ยังมีอีก พอแล้วมั้งเพื่อน พอแล้ว ข้อเสนอนายมันยังไม่เล้าหรือพอ นายจะต้องไปหาตัวที่เป็นระดับ Legendary ขึ้นไปนะ Healer ที วี Woman แลกกับ Healer ที วี Woman ที่มีลายเซ็นดูซิว่าเขาจะบวกอะไรเพิ่มให้กับเราไหมไม่บวกเลยกด Ready เลย <laughs> ไม่ได้ดิเพื่อน เราขาดทุนแบบเนี้ย มาแล้วหนึ่งครับผม Scientist ที วี Man มีอีกไหมเบคอนลา <laughs> อะไรเนี่ย ลองมาเทรดตรงหน้าล็อบบี้ดูบ้างนะครับเพื่อนๆ นอกจาก Trading Plaza แล้วเนี่ย หน้าล็อบบี้มีใครให้ข้อเสนอดีๆบ้างหรือเปล่านะครับ ว่าไงเอ่ยขอ ร้อยเจ็ดสิบห้า gem อ๋อ มีบวกให้ตัวหนึ่ง Toxic Upgrade Titan Cameraman ครับ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีอ่ะ ขาดทุนเยอะด้วย หมายถึงเรานะครับเพื่อนๆ น่าเสียดายนะสำหรับ Healer ที วี Woman เนี่ย โอกาสออก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าเราจะฟาร์ม Valentine Coin มาได้ แล้วก็มาสุ่มกล่องตรงนี้มันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ ในการที่เราจะได้ unit ตัวนี้มา แต่ราคาของมันช่างไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าโดน nerf หนักแบบที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับจาก unit สุดโหด แต่ดันไปอยู่ในโหมดคิตตี้ซะงั้นนะครับผมก็อาจจะเป็นของสะสมไปนะครับเพื่อนๆสำหรับ unit ตัวนี้นะ ถ้าใครมีไม่ได้เอาไปใช้งานก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับผมสำหรับ unit Valentine Event ว่ายังไงเอ่ยโคโคนัทข้อเสนอของนายคือ โอ้เชฟ มีลายเซ็นเหมือนกัน อันนี้ได้เอาเอาคืนซะงั้น อ๋อ เปลี่ยนเป็น Camera Repair Drone แล้วก็ Toxic Upgrade Titan Cameraman Titan Drillman และ Titan Clockman นะครับผมแถมให้อีกตัวหนึ่ง Green Laser Cameraman หนึ่ง Legend สี่สิบ gem แลกกล่อง Valentine Day หนึ่งกล่องครับผมเพื่อนๆเทรดไปเทรดมาทำไมกลายเป็นกล่องซะงั้น มา เปิดเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไร เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า